สวัสดีครับ <laughs> วันนี้เรามี ตัวแรงในยุค 90 วัยรุ่นในยุค 90 นำเสนอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นปี 2000 นะครับ คันนี้ ได้มา เมื่อ 6 เดือนที่แล้ว ในราคา 10,000 10,000 นี่ไม่เท่าไหร่นะ 10,000 นี่จ่าย 3 ครั้งนี่ที่ผมชอบ สภาพมันเดิมทุกอย่างครับ สติกเกอร์ตัวนี้ติดเอาเอง เดิมไม่เดิม ดูกระจก กระจกยังก้านเดิมเลยครับ สีด้านๆอยู่เลยน็อตปั๊มเบรกยังขึ้นสนิมอยู่เลยยังไม่ได้เปลี่ยน ล้อมาเป็นล้อแม็ก แต่เพื่อนมันขอ สับล้อขี่เดือนหนึ่ง มันก็เลยยกล้อ นี่มาให้ใส่235ครับป้ายทะเบียน ดูไฟเลี้ยวเขายังสีหม่นๆอยู่เลย แต่ชุดสีข้างหลังนี่ <coughs> มันมาเป็นสี ขาวม่วงผมไปซื้อตัวนี้มาใส่ใหม่นะข้างหลังเนี่ยไฟเลี่ยงหลังในราคา400ที่สวนมะลิ เครื่อง ยังไม่เคยแกะครับเครื่องคันนี้16 17 ปีนะพฤษภาคมนี่แหละ7 ปีกล่องตัวนี้ยังอยู่กล่องเสียงตัวนี้ยังอยู่ ท่อผ่าเอาไปผ่าออกมาแล้วเขม่าเยอะ บายยังเดิม สภาพโดยรวมสวยครับ แต่ทำสูงสุดได้แค่ ระบบไฟ แต่ดังครับ แต่ดังเบา ไฟเลี้ยวใช้ได้ ถังน้ำมันยังตัวเดิมฝาถังกุญแจลูกเดิม น้องก็จอดไว้นานจอดไว้สตาร์ทไม่ติดเขาบอกว่ารถมันสตาร์ทไม่ติดพี่ผมก็เลยไปขอซื้อ สตาร์ท3 ครั้งติดเลยมันบอกเอาไปเลยพี่ ตังมีค่อยมาจ่ายชอบตรงคำเนี้ยตรงตังมีค่อยมาจ่าย <laughs> 10,000จ่ายไป3 ครั้ง ลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ เสียง มีดัง ตรงคาร์ดน่าจะตรงคาร์ดเขาว่าตรงคาร์ดนะเพราะถ้าบีบคาร์ดเขาเลยเงียบ ปล่อยมีดังนิดนึง ไฟหน้า ใช้ได้ปกติ รอบจัดจ้าน ถือว่าสภาพโดยรวม โอเคครับคันนี้ ไฟท้าย ติดครับ ตอนนี้ทำความเร็วได้ที่145ไม่ไปละได้แค่นี้อ่ะ มีอะไรติชมกัน อยากจะได้สัก160มันจะได้ไหม ต้องทำยังไง ครับผม ช่วยบอกหน่อยนะ โอเคครับ